หันหน้ามาข้างหน้าเท่านั้นปึ้งชึ่งจังซี่แหล้ว
ครับ อ๋อ
อา
ผู้เฒ่าคนนั้นยืนอยู่ตรงกลางตรงกลางเส้นขาวเลย
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับผมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ผม
ครับ
นะครับ ผมก็มีเรื่องเล่าให้แฟนๆนะครับ ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่หมู่ผมเนี่ยไปพบพ้อด้วยตัวเองนะครับ
ครับครับ
อ๋อ
วังเดือนสิงหาคมเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่
สิงหาที่ผ่านที่ผ่านมานี่
ล่าสุดเนี่ยว่างหันเลยครับผมแมนครับ
บ่ทันโดนตั่วหนิ
แมนครับบ่ทันโดน
ครับ ครับ
ครับ
เอาก่อนสิไปฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในด้วยครับ ผมเอาฟังเลยบัดที่เนี่ย
ครับ
ครับ
เหตุเกิดนะครับ ที่หมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่งนะครับหมู่ผมกับน้องนะครับ ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมคนป่วยเนาะ
ครับ
ครับ
ไปเยี่ยมคนป่วยบัดที่นี่เลยกลับดึกนะครับ ออกจากโรงพยาบาลมาประมาณเที่ยงคืนกว่าพุ่นละ
ครับ
ส่วนสิขี่มาเนาะก็เลยขี่รถมาเรื่อยๆมันก็
ครับ
ขี่รถมาเรื่อยๆก่อนสิเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านที่ไปที่น้องเขาอยู่น่ะสิไปส่งน้องเขาหมู่ผมนี่สิไปส่งน้องคนที่มานำ
อืม ครับ อืม
นะครับ ผมก็ขี่ขี่มาเรื่อยๆนั่นแหละบัดที่นี่ผู้น้องที่นั่งอยู่ข้างๆก็เลยว่า เอื้อยๆว่าซั่นว่าหักหักออกไปด้านขวาเนี่ยหักไปด้านขวาเนี่ยว่าซั่นว่า
อือ
มีผู้เฒ่าอยู่อยู่ข้างทางว่าซั่นว่า
มีผู้เฒ่าอยู่ข้างทาง
อืม
ผู้เฒ่าเป็นผู้หญิงว่าซั่นว่า
อ๋อ
ผมว่าซั่นเป็นผู้หญิงว่าซั่นใส่ชุดสีครีมว่าซั่นว่าเจ้าหักออกแน่ว่าซั่นน่ะหมู่ผมตอนนั้นยังบ่เห็น
อืม
อ๋อ
ก็เลยหักออกไป
คือหัก
ครับหักออกไปแต่ว่าน้องคนนั้นน่ะเห็นเต็มๆเลยว่า
คนนั้นเห็นแล้ว
อืม
ว่าเป็นผู้หญิงย่างอยู่ขอบทาง
ครับ
วันเถาะ
แต่ผู้ขับบ่ทัน
อ๋อ
อ่าผู้ขับบ่เห็นเลยหักหักแต่ว่าหึงหักหลบออกไป
เห็น ครับ ครับ
พอแต่หักออกไปผ่านเข้าไปปุ๊บผ่านเข้าไปแล้วพอแต่ผ่านเข้าไปเสร็จปุ๊บบัดที่นี่ก็เลยไปส่งน้องเขาอยู่เฮียน
ครับ อ๋อ
พอแต่นงส่งน้องเขาอยู่เฮียนแล้วก็เลยอั่นอ่าน้องเขาก็เลยว่าให้ให้พ่อไปส่งบ่หั้นนะหมู่ผมก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นมาเออ
อ๋อ บ่เป็นหยังผมสิกลับผู้เดียว
อืม
ไปได้อยู่
ก็ได้ดอก
อ่า ไปได้อยู่ว่าซั่น
อ๋อ
แกก็เลยขับรถออกมาคนเดียวครับ
มาคนเดียว
ขับรถออกมาคนเดียวนั่นก็โทรคุยกับน้องเขาอยู่เด้อ่า
อืม
ครับ
เป็นคุยเป็นหมู่แม่นแม่นตอนกลับมาคุยเป็นหมู่กันต่อตอนกลับออกมา
ตอนกลับ ตอนกลับออกมาว่าเถาะ
ว่าหมู่ผมก็ขี่ออกมาก็พร้อมกับคุยกับหมู่เอ่อกับน้องเขานั่นแหละ
ครับ
หมู่ผมก็พยายามเหลียวเบิ่งว่าเอ๊ะมันเป็นผู้ใดมันว่ามาย่างอยู่ข้างทางนี่เป็นผู้เฒ่านี่แม่นไผเนี่ยก็เหลียวเบิ่งซ้ายเหลียวเบิ่งขวามันต่อขี่ไป
อืม มันก็น่าติ ว่าอยู่หม้องนี้ตั่วติ
ขี่ อ่าเหลียวเบิ่งก็บ่เห็น
อื
อืม
เหลียวเบิ่งข้างซ้ายก็บ่เห็นเหลียวเบิ่งข้างขวา
ม
เออ
ก็บ่เห็น
อืม
ทันได้โดนเท่านั้นแหละครับ
อื
ยืนครึ่งมึงอยู่
ม ยืน
จุดอยู่ตรงกลางทางเส้น
อยู่
เป็นข่าวเลย
เส้นขาวเลยตรงกลางทางเลยหมู่ผมก็เบรกรถปุ๊บพอจะเบรกรถรถก็ตั้งสติแบบ
ครับ
บัดนี้ผู้ผู้น้องที่โทรกับอันที่โทรเว้ากันเนี่ย
อา
ผู้น้องว่าชนเลยชนเลยว่า
ชนเลยชนเลย
แต่ว่าด้วยตัวหมู่ผมก็ว่าสิชนจั่งใดเพราะว่าเทียบเป็นคนเด้
เสียเป็นคน
แม่นอยู่
เออเทียบเป็นคนเนาะมันยุคหกเจ็ดแล้วเดะนี่
แม่นครับ
อืม
เออ
เหมือนภาพนะ
มันถ้าเกิดพลาดไปมันก็สิเป็นอันตรายเป็นหยังกันไปเนาะ
แม่น แม่นครับ
หมู่ผมก็เลยตั้งสติได้
อืม
ก็เลยหักหักรถออกมาด้านซ้ายมันเถาะหักรถออกจาก
หักรถออก
อืม
ผู้เฒ่าคนนั้นมันเถาะ
ผู้เฒ่าคนนั้นติ
อืม
บัดทีนี้หันหน้ามาเท่านั้นล่ะครับหน้าบ่มีหน้าขาวเปิ้นเบิ่นเบิดเลย
ขาวไปหมดเลย
อืม ๆ
ครับผมหน้าขาวเปิ้นเบิ่นเบิดเลย
อืม คือปากคือดังนี่บ่มีเลย
ครับหมู่ผมว่าจั่งซั้นล่ะว่าบ่เห็น้เลยหรือว่าด้วยความที่ว่าคือตกใจอยู่แล้วไง
โอ ใจ
ครับ
หนึ่งละตกใจสองเปิดไฟตารถ
เออ
เปิดไฟตารถบัดนี้เห็นแบบนั้นหันหน้ามาตกใจบักไงเลยหักรถออกไปเท่านั้นล่ะ
อา
ครับ
หักออกไปวิดวิดเลี้ยวออกไปเท่านั้นล่ะ
เลี้ยวไป
ค่อยโล่งบัดทีนี้
โอ
อือ แม่น
้
เห็นแบบจ๊ะจ๋าเลยแบบ
อือฮึ
อืม
เป็นผู้เฒ่าว่าซั่น
อื
ครับ
ว่าใส่ชุดสีครีม
ม ใส่ชุดสีครีม
อา
แม่นใส่ชุดสีครีมเหมือนเถาะก็หักแล่นบิดไปแล้วบัดนี้ก็คุยกับน้องเขาว่า
อ๋อ อืม
มันก็คุยกับน้องนี่บัดนี้ประชุมสายกัน
อืม
ประชุมสายกันบัดนี้น้องเขยก็เลยประชุมนำน้องเขยก็เลยโทรเข้ามาประชุมสายนำ
ครับ
อืม
ว่าเคยเห็นคือกันพะนะว่าเห็นคือกันว่าซั่นว่า
อืม ก็เห็นคือกัน
แม่นเคยเห็นคือกันแบบนั้นน่ะอยู่หั่นล่ะว่าซั่นว่าหมู่ผมแฮ่งตกใจไปใหญ่เลยบัด
อืม
อือ
อืม
ผู้หญิงที่ไหนสิมาอยู่ฮอดตีหนึ่งถามเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นมันเบิ่งอยู่หน้าปัดรถตีหนึ่งยี่สิบตอนขี่รถออกมาแล้ว
แม่น
โอ้ตอนขี่รถออกมา
ครับผม แม่นที่แบบว่าเห็นจ้าๆแล้วล่ะตอนที่แบบ
เออ
เห็นยืนเพ้อเว่ออยู่ตรงทางขาวเลยนั่นน่ะ
ทางขาวเลย
แม่นครับ
กลางถนนเลย
แม่น
อืม
ผู้ใดสิบ่ตกใจแต่จั่งซั้นแม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
แม่น
หันหน้ามาก็สิถูกแสงไฟสะท้อนถูกหยังแหน่ก็สิบ่เห็นหน้าโว้ยคันว่าบ่เห็นหน้าแล้วแนวเดียวเท่านั้นแหล้ว
แม่น แม่น
แม่นครับ
แม่นบ่
ตาหนึ่งก็อยากเบิ่ง ตาหนึ่งก็ย้านเนาะ
อืมก็สิเงี่ยงๆเบิ่งซี้แหล้ว
ครับ
โอ้สุดยอด
อืม
นี่แหละครับผมนี่ก็คือเหตุการณ์ที่หมู่ผมไปพบไปพ้อมานะครับผม
ครับ
ครับ
แกก็เลยเอามาเล่าประสบการณ์สู่ผมฟังนะครับ
ครับ
โอ้แต่ย้านอยู่ดอกครับถ้าไปพ้อจั่งซี้สิเฮ็ดจั่งใดเอาสองคน
ครับ ว้ายบ่อยู่แหล้วครับผม
โอ๊ย บ่อยู่แหล้วครับ
โอ้ย
ไปตัวไหวคือกันครับ
ไปคือกันล่ะครับ
ครับ
<laughs> นะครับ
ไป แม่นว่าบ่ เป็นคนบ่ย้านก็ต้องไปคือกัน
อืมเนาะครับมันก็เฮ็ดเห็นคักอยู่เดะนี่เห็น
ครับ แม่นครับแม่น
แม่นครับ
คักอยู่นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับสวั
ับผม
ับ
สดีครับ